สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob วันนี้ผมอยากจะพูดถึงการปล่อยวางนะครับ ประเด็นเนี้ยที่เรามักจะได้ยินคำเหล่านี้บ่อยๆ เวลาเราเจอความเครียด ความท้าทาย ความผิดหวัง ความเสียหาย ความสูญเสียในชีวิต เวลาเราเจอบททดสอบที่ชีวิตโยนมาให้เราต้องพิสูจน์ตัวตน พิสูจน์ตัวเองก็ว่าได้นะครับ ในมุมมองผมที่ผมอยากจะแชร์ในคลิปวันนี้คือว่า เวลาคนเราเจอความท้าทายในชีวิตที่เพิ่งกล่าวไปเนี่ย เรามักจะได้คำกำลังใจจากคนรอบข้าง รอบตัวที่รักเราและที่เรารักเนี่ย ซึ่งแน่นอนเขาก็มีความหวังดีและเจตนาดีกับเรา พูดทำนองว่าปล่อยวางเถอะ ปล่อยมันเถอะ ปล่อยมันเถอะนะครับ มันมาด้วยความเจตนาดี ใจรักที่อยากที่จะให้กำลังใจเรา อยากที่จะให้เราลุกขึ้นและเดินหน้าต่อไปในชีวิตได้อย่างเดิมนะครับ แต่ผมอยากจะเสนอเป็นข้อคิดส่วนตัวว่าในการสื่อสารเหล่านี้นะครับ มันบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสทำให้เรารู้สึกว่าการปล่อยวางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไกลจากตัวเรามากเลย ทำได้ยากมากเลยก็ฉันเป็นมนุษย์อยู่นี่ ฉันไม่ใช่พระนี่ ฉันไม่ใช่พระอรหันต์นี่ ฉันเป็นมนุษย์อยู่ ยังมีความต้องการ ยังมีกิเลส ยังมีความหวัง ความปรารถนา ปล่อยวางไม่ได้ ในแง่นี้นะครับ หากคนคนนั้นที่ได้รับการสื่อสาร หรือคำแนะนำว่าปล่อยวางเถอะ หากเขาตีความไปทางนี้เนี่ย ในแง่นึงเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าโอ้ ยิ่งรู้สึกหมดหนหมดทางในแง่ที่ว่ารู้สึกมันทำให้เขารู้สึกว่าการก้าวข้ามบททดสอบหรือความท้าทายของชีวิตนั้นทำได้ยากจัง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ คือผมอยากเสนอว่าการปล่อยวางเนี่ยมันเป็นผลของการหมั่นฝึกทางปฏิบัติธรรมครับ มันเป็นผลของการเจริญสติอย่างมากๆ ซึ่งผมก็สนับสนุนให้เราทุกคนหมั่นฝึกฝนทำไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ได้ทำข้ามคืน มันไม่ได้ทำแม้กระทั่งข้ามเดือนข้ามปีด้วยซ้ำ มันอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและสะสมเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ เพราะว่าการปล่อยวางอย่างแท้จริงตามความเข้าใจของผมเชิงทฤษฎี เพราะแน่นอนผมเองก็ยังเข้าไม่ถึง เพราะมันก็ยังอีกยาวไกลใช่ไหมฮะ แต่ตอนที่ผมเข้าใจเนี่ย คือว่าหากเราฝึกเจริญสติ ฝึกรู้ตัว ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ คือเห็นความเป็นเช่นนั้นเองของประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแยกการปรุงแต่งของใจให้ได้พูดง่ายๆ แล้วเห็นตามเท่าที่มันเป็น ใจเราจะเริ่ม หากใจที่ได้รับการฝึกฝนแบบนี้นะฮะ ใจคนนั้นจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังกฎอนิจจัง impermanence ดังนั้นมันไม่คุ้มที่จะไปยึดติดหรือยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นเพราะมันทำให้เราเกิดความทุกข์ในที่สุดใจที่ผ่านกระบวนการฝึกฝนเหล่านี้ในระยะที่ยาวนานเพียงพอและฝึกฝนในทางที่ถูกต้องที่ถูกจริตถูกสไตล์กับคุณอะไรก็ว่าไปนะ จะเริ่มเข้าใจสิ่งนี้ การปล่อยวางจึงเป็นผลที่ตามมา คือพูดง่ายคือผมอยากจะเสนอเป็นข้อคิดว่าเราไม่ได้ปล่อยวางผ่านการพยายามบังคับให้ตัวเราหรือให้ใจเราปล่อยมันเถอะเห็นไหมฮะ เราจะเห็นเลยอย่างค่อนข้างไวทีเดียวว่าเราไม่สามารถควบคุมหรือบังคับจิตใจเราได้ ในทางตรงอย่างนั้นสมมุติตัวอย่างเช่น หากผมเสนอให้คุณ บอกคุณว่าอย่าคิดถึงช้างสีฟ้านะอย่าคิดถึงช้างสีฟ้านะอย่าคิดถึงช้างสีฟ้านะเห็นไหมครับก็แน่นอน ใจคุณคิดถึงช้างสีฟ้าแน่นอนคุณบังคับตัวเองให้หยุดคิดถึงมันไม่ได้ คุณปล่อยไอเดียในหัวเนี่ยไม่ได้แน่นอนคุณปล่อยการที่ใจมีละกุขึ้นมาและไอเดียของช้างสีฟ้าคุณปล่อยมันไม่ได้ บังคับมันโดยทางตรงไม่ได้ แต่การปล่อยวางแท้จริงเท่าที่ผมเข้าใจที่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์พระอาจารย์เก่งๆแต่ละองค์ในอดีตและในปัจจุบัน ที่ฝึกฝนมาเรื่อยๆนั่นนะครับ คือ เขา ปล่อยวางเพราะเป็นผลของการเจริญสติในระดับที่สูงมากจนปัญญามันล้น จนปัญญามันเห็นความเป็นเช่นนั้นเองและเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงตามที่ผมเข้าใจตามทฤษฎี คือว่า ความสงบสุขปิติสุขก็จะเกิดขึ้น peacefulness contentment joyfulness blissfulness นะครับ ความปิติสุข กับปัจจุบันขณะ ที่จะเกิดขึ้น จากใจเราโดยธรรมชาติ ถึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าจิตใจเบิกบานก็ว่าได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากเสนอคือว่าคนเราโดยส่วนใหญ่ที่ยังอยู่ในโลกวัตถุอยู่ก็ว่าได้นะครับ เวลาเราเจอ ความท้าทายบททดสอบต่างๆในชีวิต เจอเพื่อนร่วมงานเจอเจ้านายลูกน้องที่ไม่ดีที่หักหลังเราที่นินทาเราเจอแฟนที่นอกใจเจอความผิดหวังทางชีวิตปัญหาการเงินปัญหาสุขภาพปัญหา สารพัดอย่างนะครับ สิ่งที่บุคคลคนคนนั้น คงจะต้องการหรือคงจะปรารถนาอย่างแท้จริงในโมเมนต์นั้นไม่ใช่การปล่อยวางเหมือนพระอรหันต์ แต่เขาคงปรารถนาที่จะได้ ทักษะอย่างหนึ่งในชีวิต ทักษะที่จะจัดการกับปัญหานั้น จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง ทักษะ ทางจิตวิทยาที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ซึ่งผมมักจะพูดบ่อยในเพจนี้และในเพจ coaching ของผม Thrive with Point นะครับ ทักษะนี้จะช่วยให้เรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองอย่างแท้จริงว่า ไม่ว่าชีวิตจะโยนบททดสอบที่ยากขนาดไหนก็ตาม ฉันก็จะก้าวข้ามและผ่านมันไปได้ และฉันจะเป็นคนที่เก่งขึ้น ไวขึ้น มีความสามารถมากขึ้น เพราะประสบการณ์นั้นได้สอนให้ฉันเติบโตครับนี่คือทักษะที่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ ซึ่งตามความเข้าใจของผมจากประสบการณ์ของพยายามฝึกฝนของผมเอง ผมเข้าใจว่าทักษะเนี้ยมันเข้าถึงได้ง่ายกว่าครับแต่ทางนี้ผมไม่ได้เสนอว่าปล่อยวางทางเจริญสติไม่ใช่ ผมคิดว่าการเจริญสติเป็นสิ่งที่อยากจะสนับสนุนและชวนเราทุกคนให้ฝึกไปด้วยกันนะครับ มันอาศัยเวลาในการเจริญสติในการฝึกฝน และสิ่งที่เราได้ระหว่างทางเนี่ยผลที่ได้ระหว่างทางเนี่ยแน่นอนมันช่วยในการดำเนินชีวิตแน่นอน มันช่วยให้เราโกรธน้อยลง มันช่วยให้เรามีสติมากขึ้น ช่วยให้เราใจเย็นลง ช่วยให้เรารู้จักให้อภัยมากขึ้น ช่วยให้เรารู้จักถ่อมตัวลง ช่วยให้เราพ้นทุกข์มากขึ้นทีนิดทีนิดทีนิด ช่วยเราหลุดพ้นจากความทุกข์มากขึ้น เราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นเองตามกาลเวลาการสะสมการฝึกนะครับ พูดง่ายๆอีกทีขอสรุป คือสังเกตไหมครับ เวลาเราเจอความทุกข์ในชีวิต แล้วเราก็ถามตัวเองว่าเราต้องผ่านจุดนี้ได้ยังไงวะ ต้องทำยังไงวะ ด้วยความที่เราบ้านเมืองเราคือสังคมไทยก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ย คนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นศาสนาพุทธใช่ไหมฮะ เราก็มักจะได้ยินบ่อยว่า ก็ปล่อยวางมีสติ มีสติ มีสติ ปล่อยวาง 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 แต่หากเราไม่ได้หมั่นฝึกมาก่อน เราจะพบว่าสิ่งเนี้ยมันทำยาก แล้วเราจะรู้สึกหดหู่ใจเหมือนกับว่ามันเกินตัวเรา มันไกลเกินไป เห็นไหมฮะ ในแง่นั้นคนที่ตีความแบบเนี้ย หรือคนที่ได้รับคำแนะนำจากความหวังดีของคนอื่นว่าปล่อยวางเถอะ แต่เขามองเหตุการณ์อย่างเงี้ย ฉันจะปล่อยวางได้ไงเนี่ย ในแง่นี้เห็นไหมฮะ มันทำให้เขารู้สึก discourage หรือทำให้เขารู้สึกว่าหมดกำลังใจก็ว่าได้ ในแง่นึงสิ่งผมอยากเสนอคือ ในนาทีนั้น คนที่เจอโมเมนต์ชีวิตที่มีความท้าทายแบบนั้นน่ะ สิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริงคือกำลังใจและการพัฒนาทักษะที่จะจัดการกับปัญหาได้ และจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง อดทนกับความรู้สึกเจ็บปวดใจ อดทนกับอารมณ์ลบๆที่ตามมาเพราะเหตุการณ์นั้น และต้องการรู้สึกว่าเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองอย่างแท้จริงว่าฉันก็จะก้าวผ่าน ความ ท้าทายในวันนี้ได้ ครับ อย่างที่ผมมักจะแชร์และพูดตั้งเป็นข้อเสนอข้อคิดในหลายๆคลิป คือลองคิดอย่างนี้แล้วกันครับว่าองค์ประกอบของความเครียดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ องค์ประกอบของความเครียดความวิตกกังวลใจความกลัว นะครับแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้าความรู้สึกหมดหนหมดทางความรู้สึกไร้ความหวังองค์ประกอบของมันคืออะไร อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์คนคนหนึ่งรู้สึก หมดหนหมดทางรู้สึกเครียดรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกกลัว คนคนหนึ่งจะรู้สึกสิ่งเหล่านี้ได้ก็เฉพาะเวลาเขามองเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งและเขามีความคิดหรือความเชื่อว่า เขาควบคุมและคาดเดาเหตุการณ์นั้นไม่ได้ ทีนี้การควบคุมนะครับสามารถมองได้ว่าแบ่งเป็น2ทักษะหลักๆทักษะที่1คือการควบคุมและจัดการเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งโดยทางตรง นะครับอย่างเช่นสมมติว่าช่วงนี้คือหน้าฝนหากเราต้องเดินทางออกไปนอกบ้านถ้าเราไม่อยากเจอฝนฟ้าคะนองไม่อยากเปียกไม่อยาก โทรมก็เราสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่งผ่านการอะไรพกร่มไปใช่ไหมฮะ แต่แน่นอนครับ ชีวิตย่อมมีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นรอบตัวเราซึ่งแน่นอนเราควบคุมหมดไม่ได้หรอกนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเหลือก็คือทักษะที่2ครับเมื่อชีวิต ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือพึงประสงค์หรือต้องการ สิ่งที่คงเหลือที่จะทำให้บุคคลคนหนึ่งรู้สึกมั่นใจในตัวเองหรือรู้สึกว่าเขายังควบคุมหรือได้คาดเดาเหตุการณ์ได้อยู่คืออะไรครับ คือการควบคุมและคาดเดา อารมณ์ตัวเองเป็น คือความรู้สึกว่าฉันจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ หากบุคคลหนึ่งมีทักษะที่จะจัดการ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตในสองทางนี้ควบคู่กันไปด้วยกัน เขาจึงจะมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงในศักยภาพของตัวเขา ที่จะรับมือกับเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่ชีวิตโยนมา นี่คือทักษะทางจิตวิทยาที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนได้ครับ มันจึงต่างจากการที่ถูกบอกว่าปล่อยวางเถอะปล่อยวางเถอะปล่อยวางเถอะ เพราะการปล่อยวางมันอย่างที่เพิ่งพูดไปคือมันดูเหมือนกับเป็นสิ่งที่ ไกลจากตัวเรามากเลยโอ้โหฉันไม่ใช่พระที่นั่งบวช ทำสมาธิกรรมฐานมา 10-20 ปีแล้วนี่ใช่ไหมใช่ไหมฮะมันรู้สึก discourage ก็อยากจะมาแชร์เป็นข้อคิดความแตกต่างหรือ paradox หรือความรู้สึกเหมือนกับดูจะเหมือนกับความซับซ้อนหรือดูเหมือนกับความขัดแย้งกันเวลาเราถูก เสนอข้อคิดว่าปล่อยวางมันเถอะทั้งที่เราก็ไม่อยากปล่อยวาง ทำยังไงล่ะในนาทีนั้น จงสังเกตดีๆนะครับว่าเราไม่สามารถบังคับใจเราได้โดยทางตรง การควบคุมใจอย่างแท้จริงมาจากการเจริญสติ แต่ในขณะเดียวกันเราสามารถพัฒนาในทางที่ควบคู่กันไปด้วยกัน คือพัฒนาทักษะทางจิตวิทยา ที่จะ จัดการเหตุการณ์โดยตรง และจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง อดทนกับมัน เศร้าก็รู้ว่าเศร้า ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ และเมื่ออดทนเสร็จ เราก็จะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยอารมณ์ ที่ทุกข์ที่ร้าย มันก็ไม่ได้ฆ่าเรานี่หว่า เราก็ยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่คิดอย่างนี้ได้ก็มักจะมีแนวโน้มที่คิดต่อว่า งั้นฉันก็ จะผ่านเหตุการณ์นี้ได้นี่หว่า ฉันจะต้องทำอย่างไรต่อ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่างไร เนี่ยครับคือทักษะทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้เรามี mindset หรือทัศนคติความคิดแบบนั้นนะครับ จึงต่างจากการปล่อยวางในแง่นี้ แต่ก็อาจจะพูดได้ว่ามันก็สามารถทำสองทางนี้ควบคู่ไปด้วยกันนะครับ อยากจะมาแชร์เป็นข้อคิดในวันนี้เพราะผมรู้สึกว่าการที่ เราเจอเพื่อนมนุษย์หรือเพื่อนของเราญาติพี่น้องคนที่เรารักหรือคนเรารู้จักเนี่ยเจอความทุกข์แล้วเราไปบอกเขาปล่อยวางปล่อยวางไป มันพูดง่ายแต่มันทำยาก แล้วผลก็คือว่าคนที่ฟังในบางทีเขาอาจจะรู้สึก โอ้ มันเกินตัวกูจริงๆ ใช่ <laughs> ไหมฮะก็เลยจะแชร์ข้อคิดว่าความแตกต่างมันคืออะไร เพราะว่าเราอยู่ในสังคมไทยบ้านเมืองเราคนส่วนใหญ่คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธผมเองก็เป็นชาวพุทธ เพราะฉะนั้น เรามักจะได้ยินคำว่าปล่อยวางบ่อยๆ แต่อยากจะมาแชร์ข้อคิดครับว่าการปล่อยวางไม่ได้ผ่านหรือไม่ได้เกิดขึ้น ผ่านการพยายามฝืนหรือบังคับใจ โดยตรงอย่างนั้น โอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามชม หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดไลค์และโปรดแชร์ นะครับและโปรดติดตามต่อไป อย่าลืมนะครับว่า Khonphob ก็มี เพจทั้งบน Facebook และ YouTube และอย่าลืมเพจ Coaching ของผมอีกอันหนึ่ง Thrive Viewpoint ข้อมูลน่าจะขึ้นอยู่บนจอนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม คราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ